อยากเปลี่ยนชื่อใน Facebook แต่ลืมรหัสผ่านเก่า มีวิธีแก้ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้ท่านผู้ชมเปิด Facebook ขึ้นมา แล้วให้เราไปที่ขีดสามขีด เลื่อนขึ้นไปครับ ไปหาการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ไปที่การตั้งค่า แล้วไปที่ดูเพิ่มเติมในศูนย์บัญชี เลื่อนขึ้นไป ไปที่รายละเอียดส่วนตัว ไปที่ข้อมูลติดต่อ ในหน้านี้ให้เราดูครับว่าอีเมลตัวนี้เรายังใช้อยู่หรือเปล่า ถ้าไม่ใช้แล้วหรือไม่รู้จักเลย ให้ไปสมัครอีเมลใหม่แล้วมาเพิ่มเข้าไปครับ และตัวต่อมาเบอร์โทรศัพท์ครับ ใช่เบอร์โทรของเราที่ใช้ปัจจุบันหรือเปล่า ถ้าไม่ใช้แล้วถูกปิดไปแล้ว ก็ให้ไปเพิ่มเบอร์โทรใหม่เข้ามาครับ วิธีการเพิ่มก็กดเพิ่มหมายเลขหรือเพิ่มอีเมลเข้าไปนะครับ เพิ่มให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ เพิ่มเสร็จแล้วให้ทำการยืนยันผ่าน โอ ที พี หก หลักนะครับ เมื่อยืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ลบเบอร์เก่าอีเมลเก่าออกซะให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ ในหน้านี้สำคัญมากนะครับทำให้เรียบร้อยก่อน เมื่อทำเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้กดย้อนกลับไป แล้วก็กดย้อนกลับไป หลังจากนี้ไปที่โปรไฟล์ตรงนี้ครับ มันจะมีเครื่องหมายชี้ออกไปนะครับ กดเข้าไป แล้วเลือก Facebook ของเราครับ ซึ่งในหน้านี้อาจจะมีหลายบัญชีหลาย Account นะครับ แล้วท่านผู้ชมอยากจะเปลี่ยนชื่อบัญชีไหนก็เลือกเข้าไปครับ กดเข้าไป แล้วก็กดไปที่ชื่อ ให้เราทำการเปลี่ยนชื่อได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลก็ตามนะครับในที่นี้นะครับ คุณหนึ่งจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ก็กดเปลี่ยนไปเป็นภาษาไทยได้เลยครับ แล้วก็นามสกุลก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเหมือนกันนะครับ เมื่อเปลี่ยนชื่อนามสกุลเป็นแบบที่เราต้องการแล้วครับ หลังจากนี้เรากดเครื่องหมายติ๊กถูก แล้วก็กดตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงก่อนครับว่าชื่อนี้ไปซ้ำกับคนอื่นหรือเปล่านะครับ หรือว่าเขาจะให้เราใช้หรือเปล่านะครับ กดตรวจสอบการเปลี่ยนแปลง ปรากฏว่าเขาจะเลือกนะครับว่าเราจะเอาที่เป็นชื่อนำหน้าหรือว่านามสกุลตามหลังนะครับ หรือจะเป็นนามสกุลนำหน้านะครับ หรือว่าชื่อตามหลังเลือกเอานะครับอ่าในที่นี้คุณหนึ่งเอาตามนี้แหละครับ แล้วกดบันทึกเปลี่ยนแปลง เราก็จะได้ชื่อที่เราเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วครับส่วนท่านใดกดเปลี่ยนแล้วมาถามหารหัสผ่านตัวเก่าของเรานะครับท่านผู้ชมก็ใส่รหัสผ่านของเราลงไปได้เลยครับ ถ้าเกิดว่าใครจำรหัสผ่านไม่ได้ท่านผู้ชมก็ทำในขั้นตอนต่อไปให้เลื่อนมาด้านล่างครับ มันจะมีคำว่าลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่นะครับ กดตรงนั้น เขาจะพาเราไปทำการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ตามข้อมูลที่คุณหนึ่งพาพวกเราไปเปลี่ยนครับ ไม่ว่าจะเป็นยืนยันด้วยเบอร์โทรหรือว่าอีเมลปัจจุบันที่เราแก้ไขตามที่คุณหนึ่งแนะนำข้างต้นนะครับ พอดีว่าจังหวะเครื่องของคุณหนึ่งตัวนี้มันจดจำรหัสผ่านไปแล้วในเครื่องนะครับ ดังนั้นมันก็เลยไม่ถาม ทีนี้มีบางท่านเนี่ยอาจจะมีถามนะครับ ก็ทำตามที่คุณหนึ่งแนะนำได้เลยครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์คนหนึ่งด้วยนะครับ Kru1Sondee